สถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พบผู้ติดเชื้อ 82 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 77 ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ 5 ราย มีผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ขณะนี้อยู่ที่ 487 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 92 รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 22,770 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 23,430 ราย วันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 173 ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะคะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ไปแล้ว 2,242 ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านจำนวน 901 ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้อที่อาการไม่รุนแรงค่ะ บางรายไม่แสดงอาการ ส่วนที่กักตัวอยู่ในชุมชนหรือ Community Isolation มีจำนวน 12 รายค่ะ